มือถืออยู่ไหน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมใช้ฟังก์ชันนี้ทุกครั้งที่ผมเอามือถือออกจากบ้านนะครับเพื่อป้องกันมือถือหายนั่นเองสมมุติว่าผมลืมมือถือไว้ตรงไหนผมแค่พูดคีย์ลัดที่ผมตั้งไว้นะครับมือถือของผมมันจะส่งเสียงทันทีครับพร้อมไฟแฟลชด้วยนั่นเองและที่เจ๋งไปกว่านั้นถ้าคนอื่นมาใช้มือถือเราหรือว่าหยิบออกไปจากกระเป๋าเราเนี่ยมันจะร้องแจ้งเตือนทันทีเลยครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานฟังก์ชันดีๆแบบนี้นะครับไปดูวิธีการกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชันค้นหาโทรศัพท์นั่นเองนะครับจริงๆเจ้าแอปพลิเคชันแนวนี้เนี่ยมีหลายๆแอปให้เลือกใช้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงเนิร์ดแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับมันจะอยู่ในหน้าเลือกภาษานั่นเองนะครับโดยปกติทางระบบจะตั้งมาเป็นภาษาไทยให้เราอยู่แล้วนะครับจากนั้นให้เรากดที่เครื่องหมายถูกที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับต่อมาจะเป็นหน้าแนะนำนะครับให้เรากดต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเขาจะแนะนำว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยป้องกันด้วยระบบอะไรบ้างก็เหมือนอย่างที่ผมเล่าไปนะครับพอเรากดต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงหน้านี้แล้วนะครับก็คือการขออนุญาตเข้าถึงไมโครโฟนนะครับตรงนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมใช้งานแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันนี้เนี่ยไม่รบกวนการทำงานแอปพลิเคชันธนาคารอย่างแน่นอนนะครับหลังจากกดเข้าถึงไมโครโฟนแล้วนะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่ปุ่มดำเนินการต่อที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เนื่องจากว่าแอปพลิเคชันนี้ถ้าเราใช้แบบฟรีเนี่ยมันจะมีโฆษณาคั่นบ้างนะครับเราก็แค่รอโฆษณาเล่นจนจบแล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแล้วครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูที่แถบเมนูด้านบนในส่วนแรกก่อนนะครับซึ่งรูปแบบการป้องกันจะมีด้วยกัน4แบบนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับอันแรกก็คือถ้ามือถือของเราได้ยินเสียงตบมือนะครับมันจะแจ้งเตือนร้องขึ้นมาทันทีอันที่2นะครับจะเป็นการตั้งรหัสผ่านเสียงที่เราบันทึกไว้นะครับอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับต่อมาเมนูที่3นะครับก็คือเมนูอย่าแตะต้องนะครับในฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยผมเปิดใช้บ่อยตอนที่ผมอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อป้องกันภรรยาของผมมาจับมือถือเปิดดูนั่นเองนะครับถ้าเป็นคนอื่นเปิดดูเนี่ยมันจะแจ้งเตือนทันทีเลยนั่นเองนะครับและโหมดสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้ตอนที่ผมออกไปทำธุระข้างนอกนะครับเพื่อป้องกันคนอื่นเนี่ยมาหยิบมือถือของเราออกจากกระเป๋านะครับหรือว่าเราเผลอไปวางไว้ที่ไหนและมีคนอื่นมาเก็บได้เดินออกไปจากพิกัดตรงนั้นเนี่ยมันจะร้องแจ้งเตือนทันทีเลยนั่นเองนะครับซึ่งทั้ง4โหมดในที่นี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทีละโหมดเท่านั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องเลือกนะครับว่าจะใช้ฟังก์ชันในเมนูไหนนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นายตึงหนืดยกตัวอย่างเป็นหัวข้อรหัสผ่านเสียงแล้วกันนะครับเราก็เลือกที่เมนูรหัสผ่านเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ทุกเมนูเนี่ยจะตั้งค่าค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ อย่างในอันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกเสียงแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ซึ่งเสียงแจ้งเตือนพื้นฐานเนี่ยจะมีด้วยกัน3เสียงนะครับ แล้วยังมีให้เลือกเพิ่มเติมที่อยู่ด้านล่างอีกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปลองฟังได้นั่นเอง ผมยกตัวอย่างเป็นเสียงฉันอยู่นี่แล้วกันนะครับ หลังจากเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เราลองกดฟังได้เลย ถ้าเราต้องการใช้เสียงนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มนำใช้ที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ และหลังจากที่เราเลือกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ จากนั้นเราจะเห็นปุ่มเปลี่ยนรหัสเสียงนะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อบันทึกเสียงที่จะให้มือถือจำนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นปุ่มบันทึกเสียงนะครับ ตรงนี้เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการบันทึกเสียงนั่นเอง ซึ่งในที่นี้เสียงที่ผมจะบันทึกก็จะเป็นคำว่ามือถืออยู่ไหนนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วเราก็แตะที่ปุ่มไมโครโฟนนะครับ แล้วก็พูดเสียงที่เราต้องการนะครับ มือถืออยู่ไหน เรียบร้อยครับ ได้คำที่ผมต้องการแล้วนะครับ ก็คือคำว่ามือถืออยู่ไหนนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็กดที่ปุ่มบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราตั้งรหัสผ่านเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดที่ปุ่มเข้าใจได้เลย จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเริ่มใช้งานนั่นเองนะครับ พอกดแล้วถ้ามี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ให้กดที่เข้าใจได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยการป้องกันเริ่มทำงานแล้วนั่นเองนะครับ เราก็สามารถกลับออกมาหน้าจอหลักได้เลย แล้วก็ใช้งานมือถือได้ตามปกตินะครับ และสมมุติในกรณีที่ผมหามือถือไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปวางไว้ไหนอยู่ไหนตอนนี้นั่นเองนะครับ ผมก็แค่พูดคำว่ามือถืออยู่ไหน เห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีแบบนี้เลยนะครับทำให้เราหามือถือเจอได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และถ้าเราเจอมือถือที่หายไปของเราเจอแล้วนะครับ เราก็เข้าไปปิดเสียงในแอปพลิเคชันได้เลยครับพอกดเข้ามาในแอปแล้วก็กดที่ปุ่มปิดได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ และเมื่อไหร่ที่เราอยากเปิดการใช้งานใหม่นะครับ เราก็กดปุ่มเปิดใช้งานเหมือนก่อนหน้านี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่นายตึงหนืดใช้ในการป้องกันไม่ให้มือถือของเราหายไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอยากใช้ฟังก์ชันไหนก็กดเรียกใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ นายตึงหนืดหวังว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ